เลยแวะเข้ามา
นี่ครับวันนี้ลูกค้ามาจากไหนเธอ
กรุงเทพ <laughs> กำลังจะไปอุทัยแวะเข้ามาก่อนนะคะ
<laughs> อ๋อก็
เลยบอกลูกสาวอยู่นี่ไงเขาบอกไกลนะ
อื
อยากมา
<laughs>
มใช่มา
เห็นใน TikTok
ใช่ค่ะลองดูได้ค่ะ
อ๋อ ลองดูได้ครับมันลื้อไปเยอะแล้วอะตอนแรกจะเยอะกว่านี้
ไม่เป็นไร
เพราะวันนี้ฝนด้วยมันไม่ได้ไอ้นั่นเลย
ไม่แต่เดี๋ยวจะไปแปลงใส่X1เนี่ย
อืมอีกวันตัวไหนพี่
ตัวมีคาร์ด
135
115 มีคาร์ด
อ๋อ 115มีครับ
110 110มีคาร์ด
110 มีครับ
เดี๋ยวจะดูเอาท่อไปแปลงใส่นะ
อืม ได้ครับลองดูเลยครับดูได้เลย มันก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่หรือมั้ง
ไม่เป็นไรดูก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวถูกตา
<laughs> ได้ครับลองดู อืม
ตัวนี้มันของไหน
ไม่รู้ของอะไร
ข้อผ่าเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นผ่านหมดนะครับไม่มีเดิมครับส่วนมากผ่านหมด
ไอ้นี่สกูตเตอร์
อืม
ไอ้นี่สกูตเตอร์
อืม ส่วนมากจะเป็นผ่าหมดเพราะทุกคนได้เหมามามันก็จะประมาณนี้
เคยเห็นเหมา10 ล้อมา6 ล้อมา
ใช่ครับเหมาส่วนมากจะเป็นงานเหมาครับเหมาเท่านั้นเลยคือมันไม่มีคอเลยเราก็ขายแยกๆไปมันเลย นี่นะครับให้มาดู